ไทยไหลอีกแล้วล่าสุดก็เห็นว่าเป็นท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคเลย
ครับ ครับ
โดยเหตุผลแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออึดอัดสถานการณ์ภายในพรรคด้วยค่ะ
ก็ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่า พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยมีความแตกต่างจากพรรคอื่นก็คือในเรื่องของ generation gap นะครับ ท่านสมพงษ์เองก็เป็นบุคลากรทางการเมือง แล้วก็เป็นเป็นผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะเสียใจเหมือนกันนะครับในการที่ท่านตัดสินใจแบบนี้ แต่ว่า ท่านก็ คุยกับ ผมได้มีการคุยกับท่านจุลพันธ์นะครับ แล้วก็ท่านก็มีการพูดมาหลายรอบแล้วเหมือนกันว่าท่าน ก็อยากจะพักนะครับด้วยวัย แปดสิบ กว่าเนี่ยนะครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันผ่านมานะครับ ก็ทำให้ท่าน ชะลอไว้นะครับ แล้วอันตอนนี้มันก็ปลายสมัยประชุมแล้วนะครับ แล้วก็เนื่องจาก จะมีการยุบสภาในเร็ววันนะครับ ท่านก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกครับ
สถานการณ์มันคุยกันไม่ได้เลยเหรอคะเพราะว่าท่านสมพงษ์เองก็ส่งเอกสารตรงไปยังกกตเลยไม่ได้มาแจ้งทางพรรคก่อนเลย
ก็จริงๆแล้ว ท่านท่านจุลพันธ์ก็รับทราบมานะครับ แล้วก็ได้ได้แจ้งพรรคมาละนะครับ แต่ว่าก็ พยายามที่จะพูดคุยนะครับ แต่ว่าก็ก็ก็ทุกอย่างก็เข้ากระบวนการแล้วนะครับ ก็ท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อนะครับ ก็จากนี้ไปก็ก็ต้องเป็นการเลื่อนลำดับขึ้นมานะครับ ก็ รอดูสถานการณ์ต่อไปครับ
อย่างสถานการณ์ของเชียงใหม่ในพื้นที่เชียงใหม่เองคุณสมพงษ์เองท่านสมพงษ์เองก็บอกว่าเป็นพื้นที่เมืองหลวงแต่สุดท้าย กลับสถานการณ์ ไม่ได้รับความร่วมมือหลังจากที่ไปสนับสนุนเรื่องของนายกอบจแล้วการประสานงานอะไรก็ไม่เป็นอย่างที่ ควรจะเป็นค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเชียงใหม่ก็ <coughs> เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่เป็นไทยรักไทยมา แล้วก็มาถูก พรรค ก้าวไกลนะครับชิงพื้นที่ไปได้พอสมควรเราผ่านมาแค่สองเขตนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราได้มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมาจากอะไรต่างๆนานา แล้วก็ท่านสมพงษ์เองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นนะครับ ผมเองในฐานะเลขาธิการพรรคก็ได้รับทราบเรื่องนี้มาพอสมควรนะครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็ท่านจุลพันธ์ก็คอยพูดคุยอยู่นะครับ แล้วก็ ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์ครับ แต่ผมมั่นใจว่าท่านสมพงษ์เองกับพรรคก็คงจะไม่ได้ แยกขาดจากกัน นะครับ ท่านเองก็เป็นบุคลากร แล้วก็ผมเองเจอท่านทุกครั้งก็เรียกพ่อทุกครั้งนะครับ เพราะว่า ก็ได้ให้ความเคารพกับท่านตลอดนะครับ ก็ มีการพูดคุยกันตลอดครับ